สาวกเชลซีน่าจะต้องรู้สึกเป่าปากกับชัยชนะอันหืดจับต่อพลีมัดไปสองประตูต่อหนึ่งในศึก เอฟ เอ คัพรอบสี่หลังเกือบจะต้องยืดเยื้อไปถึงช่วงฎีกาดวลจุดโทษแต่โชคดีที่เกปาสวมบทพระเอกช่วยทีมผ่านเข้าสู่รอบต่อไปเอาเป็นว่าเกมนี้มีประเด็นอะไรน่าสนใจให้พูดถึงไปติดตามกันได้กับขอบสนาม Special เรื่องเฟี้ยวเลี้ยวมาเล่าครับในภาพจำของแฟนบอลเกปาคือนักเตะหัวดื้อที่ต่อให้โค้ชจะต้องการเปลี่ยนตัวคุณก็ไม่ยอมออกจากสนามจนคนเขานิยามให้ว่านี่คือโค้ชเกปาถึงแม้ว่าทว่ารายนี้นะครับจะหลุดฟอร์มมากแค่ไหนทำผิดพลาดมากเท่าใดแต่ถ้าเป็นเรื่องจุดโทษไว้ใจเขาได้เสมอเลยแหละครับเพราะในช่วงที่เชลซีนำอยู่สองประตูต่อหนึ่งตอนต่อเวลาพิเศษนั้นมาลองซาประกันหลังเชลซีไปจ่ายบอลพลาดและทำเสียจุดโทษซึ่งถ้าพลีมัดยิงเข้าไปน่าจะไปต้องยืดยาวถึงฎีกาในการดวลเป้าเพื่อหาผู้ชนะแต่กลับกลายเป็นว่าเกปานะครับเป็นฮีโร่ช่วยชีวิตเชลซีเมื่อเขาพุ่งถูกทางเซฟจุดโทษเอาไว้ได้โชว์ให้เห็นถึงความเป็นเจ้าพ่อเรื่องการเซฟจุดโทษอีกครั้งเพราะในช่วงต้นซีซั่นนะครับเขาเคยถูกส่งลงสนามไปทำหน้าที่เซฟจุดโทษจนพาสิงห์บลูคว้าแชมป์ยูฟ่าซูเปอร์คัพมาแล้วนับวันนี้เป็นการผ่านเข้ารอบครั้งนี้เกปามีส่วนสำคัญมากจริงๆเชื่อว่าต่อไปมีดวลจุดโทษเมื่อไหร่ต้องมีเกปาเมื่อนั้นแน่ๆครับส่วนพลีมัดเป็นทีมที่ไม่ได้โด่งดังอะไรมากนักพวกเขาโลดแล่นอยู่ในลีกรองของอังกฤษระดับลีกวันซีซั่นนี้มีลุ้นทำคะแนนเพื่อทำอันดับไปเล่นเพลย์ออฟเลื่อนชั้นหลังจากซีซั่นที่ผ่านมาต้องดิ้นรนหนีตกชั้นอย่างหนักก่อนจะรอดมาได้สำเร็จพลีมัดมักจะจับสลาก เอฟ เอ คัพเจอกับทีมใหญ่อยู่เสมอเพราะว่าก่อนหน้าจะเจอกับเชลซีนะครับพวกเขาเคยโคจรมาฟาดแข่งกับลิเวอร์พูลเมื่อปี สองพันสิบหก แล้วและก็เกือบทำเซอร์ไพรส์มาแล้วเพราะว่าสามารถบุกไปยันเสมอถึงถิ่นแอนฟิลด์ ศูนย์ศูนย์ แต่ก็ไปตกรอบหลังแพ้คาบ้านต่อหงแดง ศูนย์หนึ่ง ทว่านัดนั้นก็ถือว่าเล่นได้ใจแฟนบอลทั่วโลกตัดภาพมาที่ปัจจุบันพลีมัดเกือบทำเซอร์ไพรส์ล้มยักษ์ใหญ่ได้อีกครั้งพอเล่นออกนำเชลซีไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ต่อให้โดนตีเสมอแต่ก็รักษาสกอร์ยืดเยื้อไปจนช่วงต่อเวลาได้สำเร็จแม้ว่าทำไม่สำเร็จแต่ก็ได้ใจแฟนบอลไปทั่วโลกเนื่องจากนี่เป็นทีมรองบอลที่มาจากลีกวันแต่ก็สู้ตายถวายหัวเต็มที่โดยคนที่ทำประตูขึ้นนำนะครับคือมาคาเล่กิเลสพีเซนเตอร์แบ็กของทีมที่เคยมีดีกรีเป็นอดีตนักเตะนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเลยนะจ๊ะคงจะมีคำถามจากใครหลายคนว่าทำไมเชลซีต้องส่งตัวจริงแบบจัดเต็มขนาดนี้ตั้งแต่ผู้รักษาประตูจนถึงกองหน้าไม่ว่าจะเป็นอันโตนิโอเรดิเกอร์จอร์จินโยเมสันเมาส์โรเมลูลูกากูทั้งทั้งที่คู่แข่งเป็นทีมจากลีกวันอังกฤษอย่างพลีมัดอาร์ไกลเรียกได้ว่าไม่ใช่ศัตรูที่จะมาต่อก่อนด้วยเลยสักนิดแต่ทว่า สิบเอ็ด ตัวจริงที่โทมัสทูเคิลส่งลงสนามนะครับเป็นนักเตะที่ต้องหยุดพักมานานเกือบสองสัปดาห์ไม่ได้มีส่วนร่วมในการเล่นให้กับทีมชาติช่วงฟีฟ่าเบดังนั้นนะครับนี่เป็นการเรียกความฟิตให้กับผู้เล่นถ้าพูดหยาบๆคือการซ้อมใหญ่ก่อนจะเดินทางไปเล่นชิงแชมป์สโมสรโลกณ ยู เอ อี ในอีก สามสี่ วันข้างหน้าดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกใจว่าทำไมทูเคิลถึงส่งตัวเต็มลงสนามเพราะแม้จะเจอกับทีมลีกวันนะครับเขาต้องการให้ลูกทีมชุดใหญ่ได้สัมผัสเกมเพื่อเรียกจังหวะก่อนจะไปเจอกับศึกใหญ่ซึ่งก็ต้องรอดูว่าฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพรอบรองเชลซีจะพบกับอัลอิลาจากซาอุหรืออัลจาซีราจากสโมสรประเทศเจ้าภาพกันแน่ จากการเอาชนะพลีมัธก็ส่งผลให้เชลซีนะครับผมยังมีลุ้นแชมป์ถึงสี่รายการในปีนี้ต่อให้พรีเมียร์ลีกจะยากเย็นแสนเข็ญแต่ก็ยังแอบมีหวังเล็กๆเหมือนกันโดยต้องแจ้งให้ตอนนี้นะครับเรือใบสีฟ้าหรือลิเวอร์พูลพลาดติดต่อกันหลายๆนัดและพวกเขาต้องเก็บชัยชนะรัวๆแต่กันนั้นหากเปลี่ยนเป็นเวอร์ชันฟุตบอลถ้วยบอกเลยว่าเชลซีมีลุ้นทั้งหมดประกอบไปด้วย เอฟ เอ คัพที่ผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกชิงแชมป์สโมสรโลกและคาราบาวครับซึ่งพวกเขาผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศกับลิเวอร์พูลจะเจอกันในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้เดี๋ยวเราจะมารอดูกันว่าสิ้นเดือนกุมภาพันธ์เชลซีจะสามารถคว้าแชมป์ได้กี่รายการหากเดินทางไปซิลโทรฟี่ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพมาได้สำเร็จอาจจะมีกำลังใจต่อยอดมาถึงคาราบาวครับซึ่งคงเป็นความชื่นมื่นที่จะมาทดแทนกับโอกาสพลาดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในปีนี้ยังคงเป็นอีกหนึ่งครั้งที่กองหลังเป็นเดอะแบกในเรื่องการทำประตูให้กับเชลซีตลอด ห้า นัดหลังสุดทุกรายการแนวรับสิงห์บลูมีรายชื่อยิงประตูให้กับทีมไป สาม เกมแบ่งเป็นทั้งสิ้น สี่ ตุงจาก หก ลูกที่ทำได้ประกอบไปด้วยเรดิเกอร์เตียโกซินวาเซซ่าแอปซิลเกตาและมาร์กอสอลองโซเฉลี่ยกันคนละหนึ่งเม็ดส่วนอีกสองลูกก็มาจากฝีเท้าฮาคิมซีเยกฟังดูเหมือนจะเป็นเรื่องดีที่เชลซีมีกองหลังขึ้นมาช่วยทำประตูแต่มันไม่ใช่แบบนั้นครับเพราะว่ามันเป็นการแสดงเห็นถึงความด้อยประสิทธิภาพในตำแหน่งกองหน้าทั้งทั้งที่มีตัวท็อปอย่างโรเมลูลูกากูติโมแวร์เนอร์และไคฮาแวร์ตอยู่ในทีมดังนั้นพวกแนวรุกเชลซีควรจะต้องมีความเฉียบคมมากกว่านี้เพื่อช่วยยกระดับทีมให้มีความน่ากลัวมากขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ณตอนนี้นะครับและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟ้าเอื้อมนิ้วยาวมากดไลค์ให้เราด้วยนะ